อ่ะ มาครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ชุดเครื่องเสียง สำหรับคนชอบรายละเอียดเสียงนะ ก็คือว่า พื้นที่ติดตั้งน้อยแล้วก็อยากได้เสียงดีๆนะครับผมมาแนะนำชุดนี้แล้วกันนะครับ ก็ ไอซีดีเนี่ยจะเป็น Pioneer ก็ได้หรือเป็นสองอ่าเป็น Android ก็ได้นะ ส่วน อ่าตัว bass box อ่ะผมใช้รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็กลางแหลมนะครับเป็น สามทางแยกชิ้นนะครับสามทางแยกชิ้นก็คือจะมี กลางสามนิ้วแหลม เล็กแหลมแหลมโดมนะแล้วก็เสียงกลาง อ่าเป็นวูฟเฟอร์หกนิ้วนะครับ ส่วนในรถคันนี้ นะครับพอดีช่องติดตั้งถ้าเป็นรุ่นนี้นะหรือว่าเป็นรุ่น รุ่นที่สามารถติดตั้ง อ่า กลางสามนิ้วได้หรือว่าถ้าไม่ได้ จะหล่อเสา A นี่ก็ได้นะครับ ก็พอดีรุ่นนี้เขาสามารถใส่ เสียงแหลมกับกลางสามนิ้วได้นะก็จะได้ไม่ต้องปั้นเสา A แต่สำหรับใครที่ อยากได้ชุดเครื่องเสียงแบบ ฟังกลางแหลมพอๆใสๆนะก็แนะนำชุดนี้แล้วก็มาปั้น เสา A ได้นะครับ top panel ตัวนี้ได้ส่วนวูฟเฟอร์หกนิ้วก็จะใส่ช่องเดิม นะครับส่วนคันนี้ bass box จะติดตั้งอยู่ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า มองเห็นไหมเอ่ยน่าจะมืดเดี๋ยว ผมขยับมุมก่อน อ่ะมันก็มืดอยู่ดีนะก็คืออยู่ตรงนี้แหละนะครับส่วนเป็นรถรุ่นอื่นที่ใส่ใต้เบาะได้ ก็ใส่ใต้เบาะนะครับ bass box รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือดอกเขาจะคว่ำหน้าลง นะครับ ให้เสียงที่ มีเบสนุ่มลึกกว่า bass box ทั่วไป นะครับ สำหรับดอกที่หงายๆนะส่วนตัวนี้จะคว่ำหน้าลง อ่ะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะซีดีเดี๋ยวลองฟังดูครับว่าเสียงเป็นยังไง ก็ใสๆนะฟังในรถ ผมว่าดีเลยนะครับฟังได้อรรถรสดี นะครับก็ลองฟังดูก่อนเนาะ โอ้ย แหม่ ขึ้นลงยากเหลือเกิน มี roll bar ด้วย ก็ คันนี้ใช้เป็น Pioneer นะครับตัวเดียว เพราะว่า Pioneer เขาสามารถคัด คัด cross แล้วก็ทำตำแหน่งการฟังได้ นะครับก็จะ ค่อนข้างจะมีลูกเล่นที่ ที่ที่เกี่ยวกับเสียงดีกว่าแต่ถ้าเป็น Android หรืออะไรปกติทั่วไปมันมันมันค่อนข้างจะ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่อะได้ตัวที่มี ดี พี อะนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เป็นที่รุ่นเอ่อ Android รุ่นเล็กๆมันทำไม่ได้นะครับมันคัดคอร์คัดอะไรไม่ได้แต่อันนี้มันคัดได้นะครับส่วน bass box เขาก็จะมีตัวปรับ โอ้อันนี้มองไม่เห็นเลยนะครับ อ่าก็เรียกว่า ตัวปรับ bass box จะอยู่ตรงนี้นะครับจะปรับความถี่ได้ boost เบสได้แล้ว volume ได้นะครับสำหรับ bass box รุ่นนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับก็พอ คร่าวๆแล้วกันนะครับ
Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's your hurry? Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely, so show me the way home.
ก็ลองใส่หูฟังดู ครับเบส ว่า bass box ความถี่มันเป็นยังไงอะไรพอฟังออกอยู่
I can't lose another life.
ผมว่านะ เบาเบสหน่อยเยอะไปหน่อย
The world's a little blurry, or maybe it's my eyes. Friends I've had to bury, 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 they keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause I might break. If you're gonna die, not by mistake. So where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So tell me you'll come home, even if it's just a lie. I try not to.
อ่ะก็จะประมาณนี้นะ ก็ ก็ยังไงล่ะ <laughs> ก็ลองฟังดูนะครับ สำหรับ ตัว bass box แล้วก็กลางแหลมสามทางแยกชิ้นตัวนี้นะ อ่าถ้าฟังใสๆนุ่มๆรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันจะดีดีดีแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่ง กลางแหลมเขาอยู่ อยู่อยู่ด้านบนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าจะดีก็คือปั้นเสาจะดีกว่านะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบบมีให้ช่องใส่อยู่แล้วก็รถเขาจะได้มันเดิมๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเน้นเดิมด้วยแหละเจ้าของรถนะครับ ก็ ลองดูครับเดี๋ยวเผื่อใครอยากได้แบบ ฟังสบายๆไม่ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ไม่ทำลายรถไม่ได้เจาะรถไม่ได้อะไรแบบเอาเดิมๆเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นชุดนี้นะครับ ก็เสียงมันจะค่อนข้างมีมิติแล้วก็เสียงค่อนข้างจะ ใสกว่าใส่กลางแหลมธรรมดานะครับ แต่ สำหรับใครที่ งบน้อยก็ bass box หนึ่งตัวกลางแหลมธรรมดาก็ได้นะครับแต่สำหรับคนแบบว่า มีเวทีเสียงสูงขึ้นมาหน่อยอยากต้องการแบบระดับในการฟัง ให้มันมีมิติก็ผมแนะนำเป็น กลางแหลมสามทางนะครับ แล้วก็ปั้นเสาหล่อ ก็เสียงก็ค่อนข้างดีกว่าแน่นอน <laughs> ยังไงก็ดีกว่าเพราะเสียงกลางมันอยู่ระดับกลางแหลมมันอยู่ระดับหูฟังนะครับส่วนตัวประตูมันจะเป็นวูฟเฟอร์ มันจะออกคล้ายๆเสียงรอยต่อระหว่าง ตัว bass box กับ กับกับ low นะฮะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าชุดนี้เขามี passive มาให้อยู่แล้ว นะครับมันมันก็จะไม่ต้องใส่ power ใส่อะไรเลยนะครับใช้ ซี ดี ดันได้เลยนะก็ประมาณนี้ครับ ยาวเหยียด แล้วนะครับ ก็สนใจยังไงก็สอบถาม กันมานะครับ